แล้วมาเพิ่มไง From the chandelier From the chandelier ไปแล้ว
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
อ้าว
ใส่ยังไงอ่ะ
แต่ยังไง ไม่เปิดประตูตู้ก่อนแล้วก็เอาไม้ขีดใส่เข้าไปใน
เชื่อหรอก
เปิด
เตาแบบเอาหัวแดงๆไปขูด
นั่นแหละผมลากจุดผมลากยาวๆมันมันไม่ติดอ่ะ
ไม่ขัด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 ถูถูอะถูถูขัดขัด
น่าสงสัย
ทำไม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 ไม่ได้นะ
ขัดอะแบบขัดขัดถูถู
ขัดอยู่นะเอาเอาหัวเอาหัวแดงๆอ่ะเอาหัวแดงๆขัดมันอยู่
ขัดขัด โอ้โห เออนั่นแหละ
เดี๋ยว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 ผมไปกดกระดิ่งนะ
หัวหัวหัวไม่ขีด มันทำไมไม่ติด
ได้เลย
แหมเหี้ยจริงๆ
ได้ยังสรุปได้ยังเนี่ย
ย่างเลยผมเอาหัวแดงๆขีดไอ้ตรงฝนๆนะทำไมมันไม่ได้
เออนั่นแหละฝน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 แรงกว่านี้อีก ขัดแรงกว่านี้อีก
อ๋อ
อ่าได้ยัง
แรงๆได้แล้วได้แล้ว
เออแบบนั้นแหละเออนะเห็นนะบอกแล้ว นะแล้วตาแสกบอกจะไปกดกระดิ่งหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไว้ใจได้ใช่ไหมเรา ไว้ใจได้ใช่ไหมเรา
ตาแสกอยู่ไหนเนี่ย เอ้าไหนตาแสกอ่ะ
ใช่ตัวเอง
อุ้ยตาเอ๋ตาเอ๋ตัวเองเฉยเลย
เฮ้ยเขาไปด้วยกันอ่ะ
ใช่ใช่ตู้นะ
มีนกกระทุงหรือเปล่านะรอบเนี้ย
เออนั่นเลยมีเปล่าไม่รู้
หายคู่นี่แปลกๆนะ
แปลก
เอ้ยอยู่ในท้องเปล่า
ได้ไป
เฮ้ย
เฮ้ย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 
คนแล้ว ว้า
ยังไม่ได้เลยใครเลย
ว You will go get ตึ๊ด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 
คุณมี
ยังไม่ได้
คุณมี
ผมเป็น assassin ผม
เลยใครเลย
คุณมียะสวัสดีครับ
เย้ เย้ อีน้อง
สงสัยใคร
ว่าแล้วทำไมเขาทำไมคุณแบบทำไมคุณนัดถึงตามติดจังวะเออก็ว่าอยู่
แล้วคือคุณคุณโอซูริ
เฮ้ยหายไปไหนอะเราต้องทำอะไรครับเนี่ย
ไอ้โรสลีใครเป็นน่ะ
หรือว่าพวกเราโดนกิน
ต้องทำ
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
อ้าวเวน โอ้โหคุณแซกอยู่นี่เองโอ้โห
คุณโอซูริ คุณโอซูริ ตอนที่คุณโอซูริกำลังทำอาหารอยู่อะ ผมอยู่ในท้องเขาแล้ว
โอ้โห
เออ
โอ้ครับเชฟ อร่อยไหมเชฟ
กล่าวไว้แล้วว่าน่าจะดูดูแต่ไม้ขีดอ่ะก็เลยไม่น่าจะไม่น่าจะรู้
แย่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 
เรียบร้อย
แย่แย่แย่ยังไม่ทันได้พูดใครเลย
โอ้